สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาปล่อยสกุชชี่นะคะ สกุชชี่ของแท้ทั้งหมดเลยนะ รอบนี้ ก่อนจะไปดูนะคะ ก็มาดู ID ไลน์พี่ก่อนเลยนะ นี่นะคะ ID เนาะ ja_nutsara นะคะ รับโอนกับปณ.อีเอ็มเอส นะคะ ค่าส่งลทบ30 EMS 50 ค่ะ ส่งของนะคะ วันพุธกับวันเสาร์นะคะ ก็คือกำหนดวันพุธกับวันเสาร์นะ แต่ถ้าวันไหนว่างนะคะ พี่ก็จะออกไปส่งให้นะ ก็ สำหรับใครนะคะที่มาเม้นใต้คลิป ที่เม้นหยาบนะคะ พี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ อย่าเม้นหยาบนะคะ เพราะว่า น้องๆบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าพี่เนี่ยอายุเท่าไหร่14 13 15 เปล่านะคะ พี่อายุ 21 นะคะ ใครที่เม้นคำหยาบนะคะ กรุณานะคะ ดูอายุตัวเองด้วยเนาะ พี่ว่าพี่ก็พูดดีกับน้องๆทุกคนแล้วนะ ถ้าดีมาพี่ก็ดีกลับนะคะน้องๆ ก็มาดูสกุชชี่ชิ้นแรกกันเลยนะคะ นี่เนาะก็จะมีของแรบางชิ้นนะคะ นี่นะ ถ้าขายถูกหรือขายแพงอะไรไปไงพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางชิ้นก็ตามความแรนะคะ นี่นะชิ้นแรกนะคะเป็นสตรอเบอรี่คิตตี้นะคะ นี่นะ ตำหนิเดี๋ยวนะคะ ตำหนิก็เลยนี่นะ ลอกๆนะคะ ตามความแรเนาะ 2,900 นะคะ สายซับไฟดิ้งนะ ถ้ากล้องสั่นๆก็ต้องขออภัยนะคะ นี่นะ นุ่ม slow นะคะ ถ้าบีบแรงไปพี่ก็ต้องขออภัยด้วยเช่นกันนะคะ คือน้องๆเนี่ยทักมาบีบแรงไปทำอะไรไป พี่ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ต่อไปนะคะเป็น mini soft rope base นะคะ ปล่อยสีเข้มไปก็ต้องปล่อยสีอ่อนด้วยเนาะ นี่นะคะ นุ่ม slow นะคะ มี ball chain นะ ball chain สีทองนี่เป็นลายเส้นนะคะ Cutie Creative นะ ชิ้นนี้นะคะราคา220 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าพร้อมโอนเนี่ยพี่ลดเหลือให้200ทันทีเลยนะคะ ก็นี่นะอันนี้ชิ้นนี้ราคา120 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บนึง ต่อไปนะคะจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ของอะไรไม่รู้นะ ใครรู้ก็ช่วยเมนพี่หน่อยนะคะ นี่แท็กนะคะ นี่เนาะ ตำหนินะคะ นี่นะ ขอคนที่รับตำหนิได้นะคะ ไม่ใช่ว่ามาเม้นว่า ตำหนิเยอะไป ของแท้นะคะน้อง เนี่ยพี่เริ่มบ่นแล้วเนี่ย นี่นะคะ ชิ้นนี้150บาทเท่านั้นนะคะ พี่บ่นเยอะไปพี่ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ พี่น้อยใจอ่ะต่อไปนะคะ เป็นชิ้นนี้เนาะ ของแท้นะคะ มีลายเส้นนะ ลายเส้นปีสักครู่นะ 2015 นะคะ ชิ้นนี้ก็ เด้งๆนะคะ นี่แท็กเนาะ ของแท้นะคะ ชิ้นนี้180บาทค่ะ เริ่มแรงนะคะ ต่อไปนะคะเป็น คุกกี้นะคะ อันนี้ก็ นุ่มๆนะคะ เด้งๆเนาะ ที่มีตำหนิเยอะนะคะ เป็นเพราะว่ามันอยู่นานมากแล้วนะ ก็ความแรด้วยนะคะ เป็นของ Cafe DN รุ่นเก่านะคะ จะเป็นคุกกี้แซนไอนะคะ ก็คือมีแบบเป็นรุ่น limited นี่นะคะ มีสะสมให้สะสมนะ อันนี้ก็ไม่น่าจะปล่อยขายนะ แบบแรมากๆ เป็น แท็กรุ่นเก่านะคะ ชิ้นนี้180บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็น QP อันนี้แรมากๆเลยนะคะ มีลายเส้นนะ นี่เป็นสติกเกอร์นะคะ เป็นแท็กเนาะ QP นะคะ180บาทนะคะ แรมากๆเลยนะ ก็ใครที่สะสมของแรนะคะ ก็อย่าพลาดเนาะ ต่อไปนะคะเป็น คิตตี้นะคะ แคคเกอร์มันแคคได้นะ คิตตี้อะไรไม่รู้ พี่ก็เรียกชื่อไม่ถูกนะคะ นี่นะคะลายเส้น 2015 นะคะ ก็ นิ่มๆนะคะ แคคได้เนาะ นี่นะ พี่มือเดียวนะคะ พี่ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ แต่มันแคคได้นะคะ มีติ๊กเกอร์นะคะ มีแท็ก มี ball chain อะไรครบเนาะ ตำหนิก็มีแค่นิดเดียวนะคะ เป็น แตกตามร่องตรงนี้นะคะ นิดเดียว ชิ้นนี้นะคะ ราคา220บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็น แยมโรคิตตี้นะคะ ชิ้นนี้แรงมากๆเลยนะคะ 2010 นะ แบบ แรงมากเลยนะคะ มีสติกเกอร์นะ แล้วก็มี แท็กแล้วก็สติกเกอร์ 2010 นะคะ ตัวนี้ เป็นแยมโรนะคะ แพ็กเกจปิดไม่ได้เนาะ ก็ ราคานะคะ 250 บาทเท่านั้นนะ แรนะคะ ลายเส้น 2010 นะ ต่อไปนะคะเป็น โดนัทนะคะ โดนัทคิตตี้นะ ตำหนิก็นี่เลยนะคะ ก็ แลนิดๆนะคะ ไม่ได้ประมาณว่าหาซื้อไม่ได้นะ ก็หาซื้อได้นะคะ แต่ก็แลนะคะ ตำหนิก็เกล็ดหลุดตรงนี้นะ ด้านหลังไม่มีนะคะ 2015 นะคะ มีแพ็กเกจนะคะ แต่ไม่ใช่แพ็กเกจ original นะ สติกเกอร์อยู่นี้นะคะ ชิ้นนี้ก็ 250 บาท 250 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็น ปอมปอมแฮมสเตอร์นะคะ เป็นสกุชชี่เจแปนนะคะ ทำร่วมกับไอบูมนะ แพ็กเกจไม่ค่อยยับนะคะ นี่นะ ไม่ค่อยยับ เป็นตัวสกุชชี่นะคะ นุ่ม slow นะ ตำหนิเป็นแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่นะ ก็คือมันเป็นรอยต่อ มันก็ต้องเป็นทุกตัวนะคะ ใครที่เล่นสกุชชี่ก็น่าจะรู้เนาะ ว่ามันเป็นอันนี้เป็นลายเส้นนะคะ บลูมนะ มันเป็นทุกตัวอยู่แล้วนะคะ รอยต่อของสกุชชี่นะ นี่นะคะ นุ่ม slow นะ มีกลิ่นนะคะ กลิ่นหอม นี่แพ็กเกจนะคะ ไม่ค่อยยับนะ ชิ้นนี้ราคา 450 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าขายแพงไปไงก็ขออภัยด้วยนะ ต่อไปนะคะ เป็นซาลาเปาคิวตี้นะคะ เป็นรุ่นเก่านะ มีฐาน มีแผ่นรอง มีสติกเกอร์นะคะ นี่นะ มีลายเส้นนะคะ ก็คือตัวนี้แหละนะคะ เพราะว่า 2011 นะ ปี 2011 นี่นะคะ ลายเส้นตำหนิก็แค่แตกๆนะคะ ไม่ได้เยอะ ก็ตามร่องนี่นะคะ นิ่ม slow นะ ชิ้นนี้ 350 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ เป็น Baby Bear i Boom เนาะ แพ็กเกจก็ปิดไม่ได้นะคะ ก็ไม่ค่อยยับนะ นี่นะคะ หรือว่ายับอยู่วะ โอ้ยพี่ <laughs> ก็ยับอยู่นิดๆนะคะ นี่นะคะตำหนิ มันเป็นรอยต่อที่บีบนะคะ นี่เนาะ นี่ลายเส้นนะคะ แค่นี้นะคะ มีนิดเดียว หนูก็มีแค่นี้ ชิ้นนี้ราคา 500 บาทนะคะ 500 เท่านั้น นี่นะคะ นุ่มสโลว์มากๆ ก็โปรโมชั่นนะคะ ถ้าใครซื้อนะคะ ถึงวันพรุ่งนี้เนี่ย ซื้อ 2 ชิ้นขึ้นไปนะคะ ส่งฟรีรทบเลยค่ะ ก็มาดู ID Line พี่อีกรอบเนาะ ID Line นะคะ นี่นะ J_nutsara นะคะ รับโอนกับปณ.EMS นะ ค่าส่งรทบ30 EMS 50 นะคะ ไม่รับเติมนะคะ ไม่รับเติมแล้วนะ ของแท้ไม่รับเติมนะคะ แล้วก็รับจองได้แค่ 2 วันเท่านั้นนะคะ ถ้าใครโอนก่อน พี่ให้สิทธิ์คนนั้นก่อนนะคะ ก็ล็อตที่แล้วแล้วนะคะ พี่ก็ขอขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนกับพี่นะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะล็อตนี้ก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะ